สวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี พร้อมเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ชิมผลไม้สดๆจากสวนแล้วค่ะ พร้อมทั้งเรียนรู้วิถีชาวสวน ผลไม้เมืองจันท์เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวสวนผลไม้ค่ะ ที่สวน เค พี Garden จันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นางสาวเพ็ญสุดาโพเงิน รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจันทบุรี นางนงลักษณ์มณีรัตน์ ประธานชมรมสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ร่วมแถลงข่าว เปิดฤดูท่องเที่ยวสวนผลไม้เมืองจันท์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบ ว่าฤดูผลไม้การท่องเที่ยว ชมชิมช็อปผลไม้สดๆจากสวนของจังหวัดจันทบุรีในปีนี้ เริ่มขึ้นแล้วใน สิบหก สวนที่เข้าร่วมค่ะ อาทิสวน เค พี Garden จันทบุรี เกษตรอินทรีย์สวนพ่อรวย สวนภูทิพย์ธารา บ้านสวนอิสรี เกษตรอินทรีย์และฟาร์มม้าเมืองจันทร์สวนรินนรีสวนป้าแกรบโอท็อป สวนชุมชนรักเขาใบสี ชบารีสอร์ทจันทบุรี และสวนสาวสุดใจค่ะ พร้อมกันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจันทบุรี ได้ร่วมสนับสนุนคูปอง หนึ่งร้อย บาท เป็นส่วนลดในการเข้าชมสวนทานผลไม้ ซื้อผลไม้ และของฝากที่เข้าร่วมโครงการกับททท.ค่ะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เพื่อช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยว และผลักดันให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นการท่องเที่ยวแบบลึกซึ้งค่ะ นางนงลักษณ์มณีรัตน์ ประธานชมรมสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจันทบุรีกล่าวว่า ชมรมสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี เป็นชมรมที่เกิดจากการรวมตัวของชาวสวนผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยต้องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทุเรียนและผลไม้เมืองจันทร์ โดยเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปรับประทานผลไม้สดๆในสวน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปีค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้ริมรสผลไม้คุณภาพสดๆจากต้น พร้อมได้รับความรู้จากชาวสวนที่เกี่ยวกับทุเรียนและผลไม้ของเมืองจันทร์ เช่นสอนให้ดูลักษณะของทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ การเลือกซื้อทุเรียนแก่ การแกะทุเรียนสอนการเลือกมังคุด วิธีการปอกสละที่ถูกต้องเป็นต้นค่ะ ที่ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวสวนผลไม้ให้กับนักท่องเที่ยว
บางส่วนก็เปิดแล้วตั้งแต่สงกรานต์อย่างสาวสุดใจเปิดแล้วตั้งแต่สงกรานต์แล้วสวน จะเริ่มเปิดตามๆกันมาก็ยี่สิบห้าก็สิ้นเดือนนะคะก็เปิดตามๆกันมาแล้วเวลากฎกติกาของเราก็คือจองล่วงหน้ารับจำนวนจำกัดไม่รับเยอะเพราะว่าโควิดสอนเรานะทุกอย่างสอนเราได้มันทำให้เรารู้ว่าเวลาเรา เห็นแก่ได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต้อนรับไม่ทั่วถึง บุคลากรไม่พอแล้วทำให้ การต้อนรับไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เป็นผลเสียตอบตอบกลับมาให้หาเราทำให้เราแบบมาคิดแล้วก็ทบทวนกันดูแล้วว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เราต้องให้มีมาตรฐานถ้าเข้ามาแล้วจะจะได้ความรู้จะได้ความสุขแล้วก็อิ่มผลไม้นะคะรสชาติอร่อยที่ ชาวสวนได้บริการเองเนาะได้ความรู้ได้อิ่มแล้วก็ได้ พบเพื่อนใหม่ๆได้เจอของแปลกๆนะคะแล้วก็อยากให้มาจันทบุรีกันมากๆขึ้นแล้วก็จันทบุรีไม่ได้มีที่สวนผลไม้อย่างเดียวมีทะเลมีภูเขา มีอีกหลากหลากหลายนะคะให้ให้ท่านมาเยือนนะคะ